แต่ในส่วนของคนดูคนดูของเว็บมะเขือได้สูงถึง
ถูก
เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ ชัดเจนครับ เชื่อ
ชัดเจน
สำหรับสำหรับเรา
คนดู
เราเชื่อฟังคนดูมากกว่า
คนดูกับนักวิจารณ์อ่าใช่ เราดูหนังเรื่องนี้ได้ด้วยความสนุกจริงๆและรอบนี้พี่โอมาดูแบบ
อืม ครับ
โฟร์ ดี เอ็กซ์ เดี๋ยวจะเล่ารอบ Screen X ให้ฟังก่อน
จัดมา
Screen X เนี่ยมันจะมี ถือหน่อยนี่
ครับ
<laughs> Screen X มันจะมีจอสามจอนะครับจอด้านหน้าและจอด้านข้าง
ครับ
มีฉายไปดูที่ไอคอนสยามโรงที่สิบสองโรงก็ใหญ่พอสมควร ในขณะที่เราโฟกัสด้านหน้าพอฉากแอคชั่นเนี่ยมันจะมีภาพด้านข้างสองข้างเลยซึ่งเป็นจะเป็นไม่ไม่ใช่ภาพที่อะไร พิเศษหรือไม่ต้องโฟกัสก็คือจะเป็นภาพวิวอย่างเช่นภาพน้ำภาพ ภาพ เขาเรียกว่าประมาณ ฉากประกอบฉากเฉยๆอะ
อืม
เราก็จ้องด้านหน้าไปแต่เราจะรู้สึกว่าเราได้อรรถรสบรรยากาศของด้านข้างด้วย
ครับ
ครับแต่ มันจะเขาบอกว่าความรู้สึกของเราจะเหมือนกับไปนั่งอยู่ในสถานที่ที่นั้นอย่างสมมุติว่าฉากกลางน้ำเรามีตัวละครมีฉลามอยู่ข้างหน้าเราก็จะมีน้ำทะเลอยู่ด้านข้างของเรา
ครับผม
เราจะรู้สึกเหมือนอย่างนั้นจริงๆแต่ราคาของ Screen X รู้สึกว่าจะต่ำกว่า โฟร์ ดี เอ็กซ์
อา เป็นงั้นไปไม่มีแว่นหรือเปล่า?
เพราะว่า เพราะว่าไม่มีแว่นไม่มีแว่น
อา
โฟร์ ดี เอ็กซ์ มันมันมันเหมือนสามมิติอยู่แล้วไง
ครับ
ถ้าสามมิติด้านทั้งสามข้างก็ไม่รู้จะยังไงอะครับ
เหมือนจอมาล้อมตัวคุณไว้แล้ว
อ่านั่นแหละแล้วในแบบของ โฟร์ ดี เอ็กซ์ ภาพจะเป็นสามมิตินะครับโรงธรรมดาก็มีสามมิติ โรงธรรมดามีสามมิติด้วยดูเหมือนจะเพิ่มยี่สิบบาทหรือห้าสิบบาทจำไม่ได้ละ
อือฮึ แต่ถ้าเกิดใครมี M Pass นะครับผมก็โดนไป สองร้อย เหนาะๆ <chuckles> เพิ่มเงิน
เอ่อราคาถ้าใช้ M-Gen ราคาปกติที่เรากดดูเมื่อกี้นะสี่ร้อย
สี่ร้อย
ถ้าใช้ M-Gen จะเหลือสามร้อยแปดสิบหรือสามร้อยเจ็ดสิบ
อา ถ้าเกิดใช้ M Pass อา
แต่ถ้าใช้ M Pass จะเหลือสองร้อยหกสิบนะครับ
ครับผม
และพี่โอขอยืนยันว่าระบบของ โฟร์ ดี เอ็กซ์ ดูแล้วสนุกกว่า
สนุกกว่าเวอร์ชันแรกอืม
สนุกกว่าเพราะว่ามันมันจะมีภาพทะลุจอออกมานะครับเศษเนื้อฉลามเศษเนื้อคน
ใช่ เศษเนื้อฉลาม เศษเนื้อคน ไดโนเสาร์พุ่งออกนอกจอเออ
น้ำพุ่งอะไรเนี่ยออกมาเต็มไปหมดเลยแล้วก็จะมี
สะใจกว่าครับ
มีอะไรนะมีมีมีฝอยละอองของน้ำนะครับมีลมมีแฟลชมีเก้าอี้โยก
อา ก็ ครับรู้สึกว่า
แล้วก็มี มีตอนนี้รู้สึกว่าตอนนี้ระบบเขาเต็มแล้วนะตอนที่ช่วงโควิดเนี่ยเขาปิดน้ำ
ใช่
ปิดน้ำปิดลมเพราะว่าป้องกันเชื้อกระจายนะครับแต่ตอนนี้เปิดเต็มแล้วทั้งน้ำทั้งลมแล้วก็มีสะกิดขาด้วยใครที่ยกขานั่งนั่งขัดสมาธิบนก็จะไม่ได้รับเอฟเฟกต์นี้นะครับแต่ถ้าเอาขาลงเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์สะกิดขา
อื้อฮือ ครับ
ที่จริงบางเรื่องที่มียิงกันมีเอฟเฟกต์สะกิดหลังด้วยนะมีแบบว่าเหมือนเราโดนยิงอะแต่เรื่องนี้มันไม่ค่อยมีปืนไงมีปืนกำจัด
ครับผม
ฉลามหรืออะไรแค่นั้นเอง
ครับผมอ่า
ก็ สรุปว่าพี่โอยืนยันยืนยันว่าระบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์
ดีกว่า
ดีที่สุดนะครับ
ครับผม
รองลงมาก็ Screen X แล้วก็รองลงมาก็เป็นสามมิติปกติแล้วค่อยมารองปกติอย่าง จี แอล เอส อะไรอย่างนี้
เสียดายครับไม่มีรอบ IMAX ไม่มี
เอ้ยไม่ใช่สิ
IMAX สาม ดี เรื่องนี้
จีแอลเอ็กซ์ ฉาย Barbie นะครับ
อืม
IMAX ฉาย Oppenheimer เพราะว่าพี่โนแลนเขาเป็นพรีเซนเตอร์ของ IMAX
ครับ
แล้วเขาจองเวลาไว้แล้ว สาม สัปดาห์
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องอื่นไปแซงไม่ได้แม้แต่พี่ทอมครูซจะโวยวายว่าได้ฉายอาทิตย์เดียวก็ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าพอออปเพนไฮเมอร์กำหนดเวลานี้ไว้แล้วก่อน แล้วเขาก็เป็นพรีเซนเตอร์ IMAX แล้วใช้กล้อง IMAX คือยืนยันโฆษณา IMAX ให้ตลอดเวลา
ใช่ แล้วก็ทำเงินแซง Mission Impossible ไปแล้วด้วยซ้ำตั้งที่ฉายหลังกว่านะฮะ
ครับ ฮะเพราะเพราะพี่พี่ทอมแกเลื่อน Mission มาจากปีที่แล้วไงเลื่อนเลื่อนมาเลื่อนจนมาชนเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราไปว่าคนที่เขาจองก่อนไม่ได้
ถูกครับ สวัสดีครับ
เออ
ก็อ่ะสำหรับผมนะครับ
ก็
ผมพูดถึงความรู้สึกหลังจาก โฟร์ ดี เอ็กซ์ ครับผม โฟร์
สวัสดีครับ
ดีโอ ของผมอ่ะเนี่ย
สวัสดีครับเฟิร์สอ่ะนี่คือโปรดิวเซอร์เก่าของพี่เลยนะ
ครับผม ก็พูดถึงเรื่อง โฟร์ ดี เอ็กซ์ นะครับผม โฟร์ ดี เอ็กซ์ เนี่ย กับระบบปกติต่างกันค่อนข้างเยอะครับผม น้ำ เอฟเฟกต์ แสงสีเสียงในโดยเฉพาะช่วงอ่าช่วงเปิดเรื่องครับผม ไดโนเสาร์หัวทะลุจอออกมา เลือดพุ่งสาดทะลุจอดีมากๆมันมากขอบอกขอบอกอย่าพลาด
มันมากครับมันมากมันมาก ดูโฟร์ดีแล้วประทับใจมาก สวัสดีครับน้องภูพี่ก็พูดไปเรื่อยๆเดี๋ยว <laughs> ว่าแต่ สาม ดี ภาพสวยไหมครับ อ่า ตอบคำถามนี้ได้เลยนะครับ
สาม ดี ภาพสวยไหม สาม ดีภาพสวยมากครับผม
ว่าจะไปดูวันศุกร์ระบบโฟร์ ดี เอ็กซ์ ใช่ครับ โฟร์ ดี เอ็กซ์ ก็เป็น สาม ดี ด้วยนะครับ
โฟร์ ดี เอ็กซ์ สาม ดี
เราจะเรารู้สึกที่ทั้งตัวเราแล้วก็ทั้งหน้าจอด้วย
อ่า ภาพสวยมากครับ ขอบอกอย่า ถ้าเกิดเงินเหลือเยอะก็ไปลองดูได้นะ พี่แนะนำภาพสวย
น้องคนนี้รวย น้องน้องภูรวย
โอ้จัดเลยจัดเลยแนะนำพี่แนะนำสนุก
โฟร์ ดี เอ็กซ์เลย แล้วอย่าลืมทวงถามโปสเตอร์โปสการ์ดด้วยนะครับ
ครับ
สนุกครับ
เลือดพุ่ง เอฟเฟกต์พุ่ง ละละอองฟองพุ่งเนื้อพุ่ง
เอ้ยพี่รู้สึกว่าถ้าเป็นเด็ก
อืม
เด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบสาม ราคาถูกกว่าเราด้วย
จริงเหรอ
ใช่
โหไม่ยุติธรรมเลยสนะครับเนี่ย
<laughs> เราอยากไม่อยากโตแต่ก่อนเขาก็ใช้ student pass นะครับตอนนี้เป็นผู้ใหญ่แล้ว
ครับผม ครับ
ทุกอย่างก็โดนราคาแพงขึ้นแต่ว่าพี่โอใช้บัตรผู้ใหญ่มานานหลายปีก็เลยไม่รู้สึกอะไรนะครับ
ครับผม อ่า
อ่า ในเรื่องของระบบก็สรุปว่า
อ่ะ
โฟร์ดีเอ็กซ์
โฟร์ดีเอ็กซ์ไปเลย
ครับ
นะครับผม ถ้าเลือกได้ครั้งเดียวเอา โฟร์ ดี เอ็กซ์ ไปเลย
แล้วก็ถ้าเราดูหนัง
นะครับ
อันนี้ต้องยืนยันว่าถ้าดูหนังเพื่อความบันเทิงนะ เรื่องนี้บันเทิงมาก ครึ่งแรกออกจากมาแอคชั่นดราม่า
มันมันครึ่ง
อาจจะซีเรียส อ่ะบางคนอาจจะว่าหนืดๆ
ครึ่งแรก